เอ๊ะโย สวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Super Punch Simulator ใน อี พี ที่ สอง ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง นะครับผมแนะนำว่าให้กลับไปดูก่อน เพราะว่าใน อี พี หนึ่ง เนี่ยผมเล่นมาจนถึงดินแดนสุดท้ายเลย ก็คือดินแดนที่ผมยืนอยู่ณตรงนี้นี่เองฮะซึ่งนี่จะเป็น อี พี ต่อจาก อี พี หนึ่ง แบบเป๊ะๆเลยครับซึ่งผมได้ทำการฟาร์มนอกรอบมาเล็กน้อยนะครับโดยการ เอ เอฟ เค ท่านผู้ชมฮะเจ้า map นี้นะครับมีระบบที่ชื่อว่า Auto Farm ฮะเขาจะทำการฟาร์มให้เราแบบอัตโนมัติแบบนี้เลย ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมอัปเดตตัวเองนิดหนึ่งนะฮะซึ่งอัปเดตในครั้งนี้นะครับเป็นอัปเดตครั้งที่สองของเจ้า map นี้ท่านผู้ชมฮะรู้สึกว่าจะมีดินแดนใหม่เข้ามาสองดินแดนว่าแล้วก็เช็คเลยแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ดินแดน Candy นะครับแล้วก็ดินแดนถัดไปก็คือดินแดน Winter และก็สุดท้ายฮะดินแดนที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดครับเป็นดินแดนชายหาดนั่นเองเอาละในคลิปนี้ผมจะปลดล็อกทั้งสองดินแดนในคลิปเดียวเลยเอ่อทำได้แหละผมว่าน่าจะทำได้แหละนะซึ่งก็แน่นอนครับว่าผมไปฟาร์มนอกรอบมาเรียกว่า เอ เอฟ เค นอกรอบแล้วกันนะตอนนี้นะครับผมมีพลังอยู่ที่ สามร้อยเก้า billion ซึ่งบอกได้เลยว่าเยอะมากๆครับบวกกับเพชรที่ผมได้มาฮะตอนนี้ผมมีเพชรเกือบ เก้า billion บอกเลยครับว่าเยอะมากๆและก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนคอมเมนต์ว่าพี่ครับพี่ซื้อในเรื่องของ skill แต่พี่ลืมกดใช้งานมาก็คือในคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำการซื้อเจ้า skill นี้นะฮะราคา สามร้อยห้าสิบ ล้านเพชรแต่ประเด็นก็คือผมลืมกดใช้งานก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาคอมเมนต์กันซึ่ง skill นี้นะครับจะทำการคูณ damage ขึ้นมาเจ็ดการใช้ skill เนี่ยมันก็คูณขึ้นมาไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะถ้าเกิดจะให้คุ้มเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาเพชรเนี่ยมาซื้อออร่าก่อนซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำแบบนั้นครับแต่ก่อนอื่นครับขอโชว์พลังก่อนเลยว่าพลังที่ผมได้มาเนี่ยมัน โอ พี แค่ไหนโดยการกดตัว Q และแน่นอนฮะ Easy และวิธีการที่เรานั้นจะไปดินแดนถัดไปนะครับก็ง่ายนิดเดียวครับแค่เรานั้นต้องต่อยกำแพงจนทะลุถึงกำแพงสุดท้ายนั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าผมจะต่อยกำแพงได้กากมากเอาละว่าแล้วก็กด skill เพื่อปลดล็อกอย่างง่ายดายผมไปดินแดนถัดไปเลยแล้วกันนะ เอ่อ Desert World เหรอ โอเคทำการ buy ราคาในการปลดล็อกคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ billion power ครับ มันไม่ใช่ราคานะ แต่ว่ามันคือเงื่อนไข ซึ่งผมมีอยู่ที่ สามร้อย billion นั่นเอง ซึ่งก็แน่นอนครับว่ามาดินแดนใหม่แล้วก็จะเจอกับไข่ฟองใหม่อยู่ตรงนี้ครับ ราคา สิบ ล้านเพชรเองนะ ซึ่งราคาค่อนข้างที่จะถูกมากและตรงนี้ฮะ กล่องฟรี รับมาเรียบร้อยดูเหมือนว่าจะได้เพชรมาครับ แล้วก็ตรงนี้มีออร่าเหรอ ผมอยากจะซื้อเจ้าออร่าอันนี้มากเลยฮะ ราคา สิบ billion เจ้าออร่านี้นะครับจะทำการคูณเพชรขึ้น ยี่ ยี่สิบห้า เลย ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้ฮะออร่าที่ผมใช้อยู่คือออร่าไซย่านะครับคูณแค่สิบเจ็ด เท่านั้นเองนะ คือมันคูณขึ้นมาเยอะมาก และอีกหนึ่ง option ดีๆ ของเจ้า map นี้นั่นก็คือ spin ฟรีครับ spin เนี่ยเราจะได้ทุกๆ ผมไม่แน่ใจนะว่า ห้า นาทีหรือ สิบ นาที อันนี้จำไม่ได้นะครับ แต่ผม เอ เอฟ เค ไว้ฮะ จนตอนนี้เนี่ยผมมี spin ฟรี แปดสิบเก้า ครั้งนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากๆ และในการที่เรานั้นจะ spin ฮะ มีโอกาสที่จะได้เจ้าตัวนี้ด้วย สัตว์เลี้ยงแบบออกยากมากๆ โอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคูณ หนึ่งพัน เอาจริงๆเนี่ยผมก็อยากได้นะ เพราะว่ามันคูณเยอะมาก แต่ในทางกลับกันก็คือน่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก แต่แน่นอนครับว่าผมไม่ได้หวังสัตว์เลี้ยงท่านผู้ชมฮะ ผมหวัง booster ฟรีต่างหากล่ะ เพราะว่าเจ้า map นี้ครับ booster เนี่ยราคาแพงมากนี่ฮะ คูณสาม lucky ค่อนข้างที่จะ easy ซึ่งโอกาสที่เราจะได้ โอ้ อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการได้หนึ่ง spin ฟรี ก็คือได้กลับมานั่นเอง และเราก็มาสุ่มใหม่ครับ ซึ่งผมบอกเลยครับว่าระบบนี้ดีมากๆท่านผู้ชมฮะเหมาะสำหรับสายฟรีสุดๆครับ เพราะว่า game pass หรือว่า booster เจ้า map นี้ราคาแรงมากๆตอนนี้เนี่ยผมหมุน spin ไปเล็กน้อยนะครับ จนตอนนี้ได้ booster มาจำนวนหนึ่งก็ถือว่าพอใจแล้ว เดี๋ยวมาลองทำลายกำแพงของดินแดนหิมะกันดีกว่านะ เอาล่ะ เริ่มจากการกด skill ตัว Q แบบนี้เลย อยากจะรู้ว่า one shot ได้อยู่ท่านผู้ชมฮะยังสามารถที่จะ one shot ได้อยู่นะครับ แต่ประเด็นก็คือมันมีระยะในการโจมตีมันนะ มันไม่สามารถที่จะโจมตีโดยการกด skill ครั้งเดียวแล้วกำแพงทั้งหมดเนี่ยพังเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าระยะมันสั้นมากๆ เอาล่ะ แล้วถ้าเกิดผมลองต่อยปกติล่ะ โอ้ ถ้าเกิดต่อยปกติเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ฮะ ไม่สามารถที่จะ one shot ได้เหรอ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ที่กำแพงนี้ดูนะ กำแพงนี้ผมไม่สามารถที่จะต่อยแบบ one shot ได้ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดผมใช้ skill มันจะแรงแค่ไหน นี่แน่พลังของการ โอ้ คูณเจ็ด power ก็ไม่สามารถที่จะ one shot ตรงนี้ได้ครับ ผมมีพลัง สามร้อยสิบ billion เลยนะ คือ สามร้อยสิบ billion เนี่ยมันเยอะมากๆคุณผู้ชมฮะแต่ไม่สามารถที่จะทำลายกำแพงชั้นสีน้ำเงินตรงนี้ได้หรอ งั้นชั้นสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องคาดหวังเลยท่านผู้ชมฮะเพราะว่ามันน่าจะแข็งมากๆ ให้ตายเถอะ หรือว่าผมควรที่จะ rebirth ก่อนดีนะ ถ้าเกิดผม rebirth เนี่ย power ผมนะฮะจะหายหมดเลยและผมก็ต้องทำการฟาร์มใหม่ แต่การ rebirth เนี่ยบอกเลยครับว่าจะทำการคูณ power เยอะมากๆ ตอนนี้เนี่ยผม rebirth ห้า ครั้งถูกไหมตอนนี้เนี่ยคูณ power อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม แต่ถ้าเกิดผม rebirth ครั้งที่ หก ฮะ มันจะทำการคูณ power เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คือเพิ่มขึ้นมาเกือบ ห้าร้อย อ่ะ ไม่ rebirth ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ว่าแล้วก็ rebirth เลยละกัน โอ้โห หน้า The Rock อย่างเท่ และผมก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่เหรอ ให้ตายเถอะ ผมเกลียด moment นี้มากเลยนะ และสิ่งที่ผมสนใจในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะ Infernal Diamond นะ คูณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน power ราคาตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux หรือซื้อ สาม ตัวเนี่ย ราคา สอง พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux คือถ้าเกิดผมซื้อเจ้าตัวนี้มา สาม ตัวเนี่ย มันจะแบบว่า โอ พี มากๆอย่างแน่นอนเลยถูกไหมคือถ้าเกิดผมซื้อ สาม ตัวเนี่ย มันจะคูณ power ทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน เหรอ สี่หมื่นห้าพัน เหรอ ผมจะซื้อเพื่อท่านผู้ชมฮะ สองพันห้าร้อย Robux สำหรับคลิปนี้ครับ จัดมันเลยแล้วกัน ไม่ได้คิดว่าจะมาซื้อด้วยนะประเด็นเนี่ย และ confirm แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ Infernal Diamond ขอดูก่อนเลยครับ ระดับ Exclusive ฮะ ตัวที่ผมซื้อมาก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ กด Equip Base เลยแล้วกันนะ และนี่ฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันเท่มากไม่รู้จะพูดคำไหนว่ามันเท่อะแต่ถึงแม้ว่ามันจะเท่ขนาดนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดแล้วกันนะ เพราะว่ามันตัวใหญ่มากๆ ผมขอเล่นแบบสบายตาแล้วกันนะในคลิปนี้ แต่ประเด็นก็คือผมต่อยได้ครั้งละกี่ power เดี๋ยวต่อยได้ครั้งละเกือบหนึ่ง billion ครับ รู้สึก โอ พี มากๆเลยนะ ว่าแล้วก็กด auto farm ตรงนี้ค้างไว้ครับ ให้ตายเถอะ ผมรู้สึกว่าทรงพลังมากๆในตอนนี้แต่ดูเหมือนว่าผมจะต้องเอาเพชรที่มีเนี่ยมาอัปเกรดซะก่อนนะ เพราะว่าการอัปเกรดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลย จากคูณสาม power เป็นคูณสี่ power ฮะ ราคา สองร้อยห้าสิบ ล้านเพชร โอเค อัปเกรดมาแล้วก็จากคูณสี่กลายเป็น สี่จุดห้า ราคา สาม billion ให้ตายเถอะราคาแพงมาก โอเค อัปเกรดมาแล้วก็นี่ฮะ จาก สี่จุดห้า กลายเป็น ห้า ราคา สิบห้า billion อ่าโอเค ผมอัปเกรดให้กับเพชรตรงนี้แล้วกันฮะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมทำการฟาร์มมาสักครู่หนึ่งฮะ ตอนนี้ผมมีเพชร แปด billion รู้สึกว่าดินแดนนี้จะหาเพชรได้ง่ายมากๆครับ และผมยังไม่ได้เปิดไข่เลยนะ เอาล่ะผมจะลองเปิดไข่สักหน่อยแล้วกันนะ มาดูซิว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้าง และโอเค เปิดแบบ แปด ฟองครับ และโอ้โห เดี๋ยวนะตัวระดับ common เพียบเลยแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวระดับ common นะครับ ก็บอกได้เลยว่าคูณไม่น้อยฮะ คูณ แปดร้อย และเท่านั้นยังไม่พอครับ สามารถที่จะ craft เป็นระดับ shiny ได้ด้วยนะ ว่าแล้วก็ craft ออตรงนี้ เรียบร้อยผมได้เจ้าตัว shiny มาเพียบเลย กด Equip Base ตรงนี้ครับ นี่คือเจ้า Shiny Snow Fox ฮะ คูณอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และคูณเพชร สี่สิบหก จะว่าไปแล้ว Infernal Diamond โอ้ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ เพชรฮะ ค่อนข้างที่จะคูณเยอะมากเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ผมมีพลัง หนึ่งจุดสี่ห้า trillion เลยเหรอ และแน่นอนครับว่าการใช้ skill ของผมเนี่ย มันคูณ power เจ็ด เลย แต่ประเด็นก็คืออ่าขาดอีกนิดเดียวฮะ ขาดอีกแค่นิดเดียวเนี่ย ผมก็จะมี สิบ billion ถ้าเกิดผมมี สิบ billion ผมต้องเลือกระหว่างซื้อออร่ากับซื้อ skill ผมว่าซื้อในเรื่องของออร่าก่อนดีกว่าไหมผมว่ามันน่าจะคุ้มค่ากว่านะ ว่าแล้วก็ใช้ skill สักหน่อยแล้วกัน ขออนุญาตฟาร์มเพชรและเรียบร้อย โอ้โห สิบ billion ฮะ so Easy Easy มาขอซื้อในเรื่องของออร่าก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าออร่าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ฮะ อย่างที่บอกไปคูณ สิบเจ็ด เพชร แต่ว่าอันนี้คูณ ยี่สิบห้า แต่ในทางกลับกันฮะ ถ้าเกิดผมเอาเจ้า สิบ billion เนี่ย มาซื้อ skill ฮะ จากเดิมเนี่ยคูณ damage เจ็ด นะครับ จะกลายเป็นคูณ damage แปด เท่านั้นเองนะ เพิ่มขึ้นมาแค่หนึ่ง ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ซื้อออร่าแล้วก็กดใช้งานหรือยังโอเค กดใช้งานแล้วนะ รอบนี้จะไม่พลาด ไหนมาดูซิว่ากำแพงนี้ผมสามารถที่จะทำลายได้หรือเปล่า และกดตัว Q ไหวไหม ยังไหวอยู่ แต่กำแพงสุดท้ายฮะ ได้แค่ราวท่านผู้ชมฮะ คิดว่าใช้ skill อีกหนึ่งรอบเนี่ยก็น่าจะสามารถผ่านได้ แต่ถ้าเกิดคุณรีบๆหน่อยฮะ เดินไปก็ได้นะ เดินไปก็ถึงเหมือนกัน และดินแดนสุดท้ายต้องมีหนึ่ง trillion แล้วก็หก rebirth โอเค ซื้อเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อน นี่คือดินแดนสุดท้ายหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมกำแพงหายไปไหน ผมซื้อเรียบร้อยฮะ และนี่คือดินแดนสุดท้ายครับ ดินแดนชายหาดถูกไหมนี่ผมปลดล็อกได้แล้วเหรอเนี่ย อู้ไวมากเลยเนี่ยในคลิปนี้ ว่าแล้วก็ขอเปิดไข่ก่อนเลยครับ ไข่ฟองละหนึ่งร้อยล้าน เปิดได้แค่ไม่กี่ฟองเท่านั้นฮะ เพราะว่าราคามันแพงมาก แต่ก่อนอื่นครับ ขอรับกล่องรางวัลตรงนี้ โอ้ได้เพชรมาประมาณเกือบ สิบ billion เลยเหรอ และได้ power มาเยอะมากฮะ ตอนนี้ผมมี power สองจุดสี่ trillion อืม โอเค มา ผมจะไม่ตั้ง auto delete นะครับ เพราะว่าเจ้า map นี้สามารถที่จะ craft สัตว์เลี้ยงเป็นระดับ shiny ได้นั่นเอง ถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ย ผมว่าสัตว์เลี้ยงของดินแดนนี้น่าจะคูณ power อยู่ประมาณสัก สองพัน นะ ผมว่าน่าจะถึง ผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะ เอาละมาดูผลประกอบการกันหน่อยครับ กด craft all ไปก่อนเลยแล้วกันนะ จะได้รู้ว่า shiny เนี่ยมันคูณเยอะแค่ไหน และเรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยแล้วฮะ กด Equip Best และนี่ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือเจ้าตัวระดับ rare ครับ ที่เป็นแบบ shiny คูณ power สี่พันสี่ร้อย ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ค่อนข้างที่จะเยอะมาก นี่แค่ตัวระดับ rare นะครับ ถ้าเกิดเอาเจ้าตัวระดับ epic มา craft เป็น shiny ได้เนี่ย ผมว่าน่าจะเยอะกว่านี้แน่เลยอะอะว่าแล้วก็สุ่มหาเพิ่มสักหน่อย โอ้ได้แล้ว โอ้ได้ไวมากได้ไวมาก โอเค กด craft all ตรงนี้เลย มันคือเจ้าตัว bunny คูณ power เจ็ดพันหกร้อย ครึ่งหนึ่งของเจ้าตัวนี้เลยเหรอ เอาล่ะใจคอผมเริ่มไม่ดีแล้วฮะ Infernal Diamond ผม <laughs> แต่เอาจริงๆมันก็ยังห่างกันเยอะอยู่นะ แล้วก็เจ้าตัว bunny ฮะ คูณเพชร เจ็ดสิบสี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ เอาล่ะ ตอนนี้ผมมีเพชร สิบเอ็ด billion ฮะ ผมจะมาซื้อ skill ถัดไปเลยแล้วกันฮะ คือมันค่อนข้างที่จะคูณ damage ขึ้นมาน้อยมากเลยอะจากเดิมที่ผมใช้เนี่ย คูณ damage เจ็ด กลายเป็น แปด โอเคซื้อก็ได้นะ ราคา สิบ billion และอย่าลืมที่จะกดใช้ <laughs> ฮ่าฮ่ารอบที่แล้วซื้อแล้วลืมกดใช้ฮะ เขินเลย และ skill ถัดไป Ice Storm ราคา สองร้ ร้อยห้าสิบ billion คูณ damage เก้า เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเหมือนเดิมให้อ่ะมันน้อยเกินไปหรือเปล่าอ่ะเอาละว่าแล้วก็ลองใช้ skill สักหน่อยแล้วกันโดยการกดตัว Q หน้าตาจะเป็นยังไงนะ เอาตรงๆไหมท่านผู้ชมฮะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยเป็น laser beam ออกไปตรงๆ ใช่ท่านผู้ชมฮะหน้าตาเหมือนกันมากๆเลยนะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมมีพลังห้า trillion ครับผมอยากที่จะไปถึงประตู warp ตรงนั้นให้ได้นะแต่ประเด็นก็คือต่อให้ผมไปได้เนี่ยก็ไม่มีดินแดนถัดไปอยู่ดีนะเพราะว่าที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันคือดินแดนสุดท้ายครับแต่ประเด็นคือผมอยากจะไปตรงนั้นไงว่าแล้วก็ใช้ skill เพื่อความรวดเร็วเลยละกันโอ้โห easy ว่าแล้วก็เก็บเพชรก่อนแล้วกันนะเพชรนี่บอกเลยฮะว่าคุ้มมากโอ้นี่คือชั้นสุดท้ายฮะดูเหมือนว่าจะเป็นบล็อกไม้หรือเปล่าแต่ประเด็นก็คือเหลือเวลาอีกสี่สิบวิจะไปถึงไหมเนี่ยแต่อีกสิบวินาทีเนี่ย skill ผมจะทำการรีฮะเอาล่ะมีลุ้นมีลุ้นท่านผู้ชมฮะผมขอใช้ skill อีกรอบหนึ่ง skill มาแล้วฮะได้เวลากดใช้งานขอละขอแบบ แทบจะไม่สะทกสะท้านให้ตายเถอะท่านผู้ชมฮะเหลือสิบวิสุดท้ายไม่น่าทันมันแข็งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเหลือกี่ชั้นเนี่ยโอ้ไม่ได้ฮะท่านผู้ชมฮะสองนาทีครึ่งไม่สามารถที่จะไปถึงโซนสุดท้ายได้คือมันไปถึงนะครับแต่ว่าต่อยไม่ทะลุทั้งหมดอ่ะค่อนข้างที่จะเซ็งมากๆเลยตอนนี้คือผมมี power ห้า trillion เลยนะคือมันค่อนข้างที่จะ เยอะแต่มันก็ไม่สามารถที่จะต่อยทะลุทั้งหมดได้อยู่ดีแต่รู้สึกว่าต่อยทะลุไปเนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรออัปเดตหน้าแล้วกันนะถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาต่อยกำแพงนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ฮะเจ้า map นี้เพิ่งจะอัปเดตมาครั้งที่สองนะครับคิดว่าในอนาคตก็น่าจะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบก็แวะเข้ามาเล่นได้ฮะและก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.